คุณกำลังฟัง Diction Money ศัพท์การเงินเข้าใจได้ใน หนึ่ง นาทีจาก KBank Live วันนี้ขอเสนอคำว่า Active Income และ Passive Income Active Income คือรายได้ที่เราได้จากการทำงาน เช่นเงินเดือนหรือค่าจ้าง โดยจะเพิ่มขึ้นตามประสบการณ์การทำงาน เช่นการเลื่อนตำแหน่ง ข้อดีของ Active Income จะเป็นรายได้ที่มีความแน่นอนสูง ได้เงินแน่นอนหลังทำงาน แต่สำหรับ Passive Income จะเป็นรายได้ที่เราได้จากทรัพย์สินหรือการลงทุน เช่น เงินปันผล หรือค่าเช่า โดยจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนทรัพย์สินที่มี เช่นหุ้น กองทุน หรือห้องที่ปล่อยเช่า ข้อดีของ Passive Income จะเป็นรายได้ที่เข้ามาโดยที่เราไม่ต้องลงแรง และนี่ก็คือความหมายของคำว่า Active Income และ Passive Income ยังมีศัพท์อื่น ๆ ที่น่าสนใจ ติดตามได้ใน Diction Money ศัพท์การเงินเข้าใจได้ใน หนึ่ง นาทีจาก KBank Live